สวัสดีครับ พบกับเพรมน่านาโนบอนไซไม้จิ๋ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเข้าลวด เจ้าต้นนี้กัน แล้วก็จะทำการคัดกิ่งที่แกนๆออกไปด้วยครับเนี่ยอันนี้ต้นนี้ผมให้หน้าไม้เขาอยู่ทางนี้ ก็จะได้เห็นรากทางนี้สองเส้นนี้ นะครับ ถ้าเอาไว้ทางนี้ปุ๊บรากสองเส้นนี้มันก็จะถูกบังนะครับ แต่ตรงนี้ก็คงจะทำเป็นอีก ทำลำต้นขึ้นมาแล้วตั้งอีกพุ่มหนึ่ง อันนี้ก็ กำลังจะเริ่มสร้างรายละเอียดครับ ก็รอลุ้นกิ่งเนี้ย ว่าเขาจะไปต่อได้ไหมเนี่ยครับ กิ่งที่เขาแกนๆอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อได้หรือเปล่ากิ่งอย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวผมแกะลวดเก่าออกก่อนแล้วกัน ตรงนี้เขาก็เป็นซาก กิ่งที่ตัดทดไปแล้วเขา ตายเขาไม่แตกกิ่งเขาทิ้งกิ่ง เดี๋ยวขอเล็ม เจ้ากิ่งนี้ก่อนเห็น พอดี กิ่งที่เขาแกนๆอย่างเงี้ยครับ เจ้ากิ่งนี้เดี๋ยวผมลองลุ้นเขาดูก่อน ถ้าเกิดไม่ได้รอบหน้าผมก็คงตัดครับ ต้นนี้ก็เป็นทรงอิสระครับ ก็คงจะมีตรงเนี้ยหนึ่งพุ่มเนี่ยลองล็อกต้นกิ่งเล็กเขาเนี่ยครับ ตรงเนี้ย แล้วอันนี้ไปข้างหลัง อันนี้เป็นพุ่มข้างหน้า และนี่จะตั้งเป็นลำต้นครับ เอ็นไปทางนี้ ผมจะเข้าลวดกิ่งนี้เข้าไว้เพื่อไม่ให้เขาเกะกะ ต้นอื่น ตรงนี้เข้าได้ไม่ต้องสนใจตาใบแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตรงนี้อยู่แล้ว ต้องค่อยๆดัดเขานะครับ ก็อาจจะหักได้ เดี๋ยวผมจะมาฝากเขาไว้กับกิ่งเนี้ย ครับฝากเขาไว้ตรงนี้เขาจะได้ไม่ไปเกะกะใคร เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าต้นนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ